มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าในบ่ายของวันนี้ครับกับวันที่
งาน
26 เมษายน 2564 นะครับ
การนะครับ เดี๋ยวทางกทมอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในส่วนของทางด้านประเด็นร้อนกับเรื่องราวนะฮะตอนนี้ชาวบ้านเองก็มีการฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดฝ่าฝืนสบคหลายอย่างนะครับซึ่งถ้าเผื่อรัฐมนตรีฝ่าฝืนนี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับแต่ว่าถ้าเผื่อชาวบ้านฝ่าฝืนก็เป็นแค่ข่าวว่ามีการฝ่าฝืนนะครับเราไปดูกันนะฮะจากทางด้านไทยรัฐครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่จัดงานประเพณีต่างๆนะครับตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเข้มงวดทีเดียวนะครับในเรื่องของการฝ่าฝืนพรบนะครับ ไทยรัฐเขานำเสนอเรื่องนี้นะครับ สั่งดำเนินคดีขบวนแห่นาคไม่สวมแมสดื่มสุราเสี่ยงแพร่โควิดนะครับ โดยทาง ในอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ สั่งดำเนินการ ขบวนแห่นาคนะครับสุ่มเสี่ยงแพร่เชื้อโควิดนะครับแม้ว่าทางเจ้าภาพจะขออนุญาตแล้วนะครับแต่พฤติการมีการรวมกลุ่มดื่มสุรานะครับมีหลายคนมาจากพื้นที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินชัดเจนทีเดียวนะครับโดยในวันนี้นะครับนายทศพลเผื่อนอุดมนะครับนายอำเภอราชบุรีนะครับมอบหมายให้นายจำนงจันทวงศ์นะครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปตรวจนะครับตรวจสอบกรณีการจัดงานอุปสมบทนะครับณวัดดอนตะลุงหมู่2ตำบลเกาะพลับพลานะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับหลังมีพิธีแห่นาคฝ่าฝืนคำสั่งนะครับมาตรการโควิด -19 เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับทางนี้นะครับขบวนแห่นาคดังกล่าวนี้นะครับได้เดินทาง แห่พร้อมเครื่องเสียงระยะทางร่วม 200 เมตรนะครับโดยมีผู้ร่วมแห่นาคเกินกว่า 200 คนนะครับแล้วก็มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเต้นกันสนุกสนานนะครับไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ปกครองฝ่ายความมั่นคงนะครับจึงได้ถ่ายคลิปวิดีโอและรูปภาพไว้เป็นหลักฐานประกอบคดีนะครับพร้อมได้สั่งให้หยุด การใช้เครื่องเสียงนะครับและให้ผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดสวมหน้ากากอนามัยนะครับก่อนจะนัดหมายนายฉลองนะครับก็คือผู้จัดงานวันนี้ผู้จัดงานนะครับมายังที่ว่าการอำเภอวันที่ 25 เมษายนนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับต่อมานะครับนายฉลองก็ได้เดินทางมาพบปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงที่อำเภอเมืองราชบุรีนะครับจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรคณจุดใดๆนะครับอันเป็นการฝ่าฝืน ตามความนะครับตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 นะครับฝ่าฝืนคำสั่งราชบุรีนะครับในเรื่องของการมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อโควิด เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับฉบับที่ 24 จากนั้นนะครับก็ได้ทำการบันทึกจับกลุ่มนะครับบันทึกจับกลุ่มพร้อมรวบรวมหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอและภาพประกอบคดีนะครับส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ครับนั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ราชบุรีนะครับ
เนี่ย ครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มีประเด็นของการออกมาล่ารายชื่อ เพื่อที่จะขับไล่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในข้อหาคือ บริหารงานผิดพลาดครับผม
อืม
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรียกว่าเป็นงานที่ไม่มีฝีมือไม่เหมือนกับคุณตั๊กลีลาคนมีฝีมืออันนี้คือคนไม่มีฝีมือเหมือนกันครับ ออกแคมเปญมาคือหมอไม่ทนครับ แล้วก็มีการล่ารายชื่อกันผ่านทางด้านเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าได้แสนกว่าแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ครับ ออกแคมเปญมาเหมือนกันทองแท้ไม่กลัวไฟที่ครับเซฟอนุทินทีนี้ครับ
น่ะ
เป็นการ ใช้แคมเปญให้กำลังใจอนุทินนะครับ ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็ขับไล่อีกฝั่งหนึ่งก็ เรียกว่าให้กำลังใจยับยั้งครับผม
กับกองเชียร์กองเชียร์
ครับเป็นกองเชียร์ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะฮะกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าหมอไม่ทนนะครับตั้งแคมเปญให้ร่วมลงชื่อเรียกร้องให้อนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออกจากความล้มเหลวในการแก้ปัญหาการระบาดโควิด -19 ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในการล่ารายชื่อคือ 200,000 รายชื่อครับ ล่าสุดนี้หลังจากที่มีการตั้งแคมเปญมาได้2วันครับมีผู้ร่วมลงชื่อจนถึงวันนี้นะครับวันเมื่อวานนี้สิ
ครับ
อ๋อวันนี้วันที่26เนาะ วันนี้วันที่26ใช่ไหมวันนี้
26ครับ
26นะฮะ จนถึงเวลาเที่ยง45นาทีครับตอนนี้มีคนลงชื่อไปแล้ว 164,839 คนครับ แคมเปญดังกล่าวนี้ก็ระบุเหตุผลว่านะครับที่ว่าหมอไม่ทนนี่นะ
อืม
กว่า1ปีเต็มที่ผ่านมาของการระบาดโควิด -19 เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าอนุทินชาญวีรกุลซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่มีความสามารถพอ ในการควบคุมดูแลการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งเรื่องของการวางนโยบายการจัดการทรัพยากร การจัดหาวัคซีนการสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรทางการแพทย์และก็หลายครั้งบทสัมภาษณ์ของนายอนุทินชาญวีรกุลยังทำให้เกิดความชัดเจนว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงานควบคุมกระทรวงที่เป็นกระทรวงหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการระบาดไม่สามารถควบคุมได้นะครับ อันนั้นคือแคมเปญที่เหตุผลว่าออกมาล่ารายชื่อนะครับ วันรุ่งขึ้นครับ25 เมษายนก็คือเมื่อวานนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกุลก็ยังยืนยันครับยังไม่ลาออกจากตำแหน่งพร้อมระบุว่าวันนี้หมอทุกคนในกระทรวงสาธารณสุขที่ทำงานร่วมกับตนยังทนได้อยู่ครับไม่ใช่ว่าหมอไม่ทนนะฮะยังทนได้อยู่ครับ ไม่มีเห็นใครออกมาว่าจะไม่ทนและจะไม่ทำงานด้วยครับดังนั้นความคิดเห็นส่วนอื่นต้องตนเองไม่ได้เอามาคิดหรือว่ารวม ในเรื่องนี้ครับแต่ตอนนี้มุ่งเป้าไปที่การทำงานแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็เจอลักษณะแบบนี้มาหลายครั้งแล้วไม่เคยเสียกำลังใจและก็จะเดินหน้าทำงานต่อไปครับ มาถึงวันนี้ครับ26 เมษายนเพจ Facebook ของโรงพยาบาลและก็หน่วยงานของสาธารณสุขหลายแห่งครับในพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานครับได้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับติดแฮชแท็กครับ ทองแท้ไม่กลัวไฟและก็แฮชแท็ก save อนุทินครับ
อืม
อย่างเช่นเพจของโรงพยาบาลลำปางระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลลำปางขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกุลที่ได้เมตตาดูแลพวกเราและก็แก้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องป้องปายนะครับทุ่มเทการแก้ปัญหาระบาดนะฮะของโควิด -19 มาโดยตลอดขอเป็นกำลังใจให้ท่านร่วมไปสู้กับพวกเราต่อไปและก็ติดแฮชแท็กครับทองแท้ย่อมเป็นทองแท้และก็แฮชแท็กสู้ต่อไปด้วยกันครับ
อืม
ในขณะที่ทางด้านเพจโรงพยาบาลปากช่องนานากับเพจ R9 R9 Channel หรือว่าศูนย์ข่าวเขตสุขภาพที่ 9 ได้โพสต์ข้อความเดียวกันระบุว่าชาวสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาขอให้กำลังใจอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดครับต่อมาเพจทางด้านโรงพยาบาลปากช่องนานาและก็เพจ R9 Channel รวมถึงเพจข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกครับได้ลบข้อความดังกล่าวออกไปแล้วครับ
อืม
และก็ช่วงเช้าของวันนี้ครับแฮชแท็กทองแท้ไม่กลัวไฟติดอันดับเทรนด์ Twitter โดยขึ้นเทรนด์สูงสุดอันดับ 2 ครับ
โอ้โฮ
ของ Twitter มีผู้ใช้ Twitter ติดแฮชแท็กดังกล่าวเพื่อแสดงความเห็นกว่า 100,000 ทวิตและก็เวลาประมาณบ่ายโมงครับแฮชแท็กนะครับ save อนุทินขึ้นเทรนด์ติดอันดับ 1 ครับ
อืม
นะติดอันดับ 1 นั่นคือทางด้านจาก The Standard ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันผมเองก็ไปตรวจสอบทีนี้ครับว่า เพราะว่าถ้าเผื่ออยากดูข่าวด้านร้ายๆของรัฐบาลต้องดูทางด้านมติชนครับเราก็จะไปดูว่ามติชนเขารายงานข่าวนี้ว่าอย่างไรครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่ามติชนเขาก็จะมีมุมมองที่
เป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ไปอีกมุมมองหนึ่งที่เราเองก็แต่ว่าเขาก็พยายามเสนอทั้งสองด้านนะแต่ว่าน้ำหนักของการค้านรัฐบาลนี่จะคือพูดง่ายว่าเป็นอัตลักษณ์ของเขานะพูดง่ายๆนะ
ครับ อืม
อยากอ่านข่าวที่ด่ารัฐบาลต้องมติชนหนังสือพิมพ์คุณภาพนะครับเพื่อคุณภาพของประชาชนครับ
ครับ
เพจโรงพยาบาลแห่ติดแฮชแท็กทองแท้ไม่กลัวไฟ save อนุทิน save อนุทินสวนกระแสหมอไม่ทนครับ โดยวันนี้ครับมีความเคลื่อนไหวในโลกของออนไลน์ เพจ Facebook โรงพยาบาลหลายแห่งโพสต์ข้อความให้กำลังใจนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับพร้อมติดแฮชแท็กทองแท้ไม่กลัวไฟและก็แฮชแท็ก save อนุทินครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ เผยชาวสาธารณสุขโคราชให้กำลังใจนายอนุทินทุ่มเทแก้ปัญหาผุดนะฮะแฮชแท็กทองแท้ไม่กลัวไฟ แล้วก็รวมทั้ง เพจของโรงพยาบาลปากช่องนานาและก็เพจ R9 Channel ศูนย์รวมข่าวเขตสุขภาพที่9ครับก็มีโพสต์ข้อความนะครับตัวอย่างเช่นนะครับชาวสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาขอให้กำลังใจนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องป้องปายมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
save อนุทินครับนี่ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับมีการให้กำลังใจด้วยนะครับผม
อืม
แล้วก็สำหรับแฮชแท็กนะครับทองแท้ไม่กลัวไฟเช้านี้ได้ทะยานขึ้นติดอันดับเทรนด์ของ Twitter ทันทีครับโดยพุ่งขึ้นสูงสุดถึงอันดับ2ครับ โดยมีผู้ใช้ Twitter ติดแฮชแท็กดังกล่าวเพื่อแสดงความเห็นสูงถึง 45,200 ข้อความครับโดยล่าสุดนี้เพจโรงพยาบาลปากช่องนานาและก็เพจ R9 Channel รวมถึงเพจข่าวประจำพันธ์โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกได้ลบข้อความดังกล่าวออกไปแล้วครับ และก็ก่อนหน้านี้ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อการบริหารจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงการจัดการหาวัคซีนอย่างหนักจนกระทั่งมีผู้ใช้ชื่อกลุ่มนะครับหมอไม่ทนนะครับ นี่ขนาดว่า รักษาผู้ป่วยหนักยังมีเวลามาตั้งเพจนะครับผมหมอไม่ทนนะครับแสดงว่าน่าจะพอมีเวลาว่างอยู่ครับผม
พอมีอยู่
ได้มีการสร้างแคมเปญผ่านเว็บไซต์ change.org ครับซึ่ง เพจนี้ศาลเพิ่งตัดสินนะครับให้คืนสิทธิ์หลังจากที่มีการร้องและก็ปิดบล็อกเอาไว้ประมาณเกือบ6เดือนครับ change.org นี่ครับและก็พอเปิดได้ปั๊บนะครับตามคำสั่งศาลก็ตั้งแคมเปญนี้ทันทีครับหมอไม่ทนทันทีครับแล้วก็รณรงค์ล่ารายชื่อเพื่อเรียกร้องให้นายอนุทินลาออกจากตำแหน่งครับตอนนี้ล่าสุดที่บอกว่าลงชื่อไปแล้วกว่า 140,000 รายครับ
ครับ
แล้วมาล่าสุดที่นี้ครับคุณชลทิศครับ
ครับ
ปรากฏว่าทางด้านเพจโรงพยาบาลลำปางครับ
โอ้นะครับอันนี้ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ปิดคอม อันนี้ก็โดนถล่มที่นี่ครับทัวร์ลงครับผมเพราะว่าคนที่กลุ่ม
ครับ ความเห็นต่างนะ
<laughs> ความเห็นต่างก็เป็นธรรมดานะเป็นธรรมชาติของสังคมไทยเรานะครับถ้าเผื่อคิดลองซองลองซองไปด้วยกันก็ไม่ใช่สังคมไทยเราของสังคมไทยเราต้องคิดต่างครับ
ครับอื ม ครับ ครับเป็นกันทั่วโลกแหละครับไม่ได้ไทย
ก็เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของไทยเราก็
แต่ว่า ใครจะรุนแรงกว่ากัน ครับไปดูรายละเอียดข่าวนี้นะครับมติชนเขานำเสนอเช่นเดียวกันนะครับต้านไม่ไหวเพจโรงพยาบาลลำปางปิดคอมเมนต์ ปิดคอมเมนต์แล้วนะครับหลังเซฟอนุทินนะครับ จากกรณีโรงพยาบาลลำปางนะครับโพสต์ภาพและข้อความในเพจโรงพยาบาลลำปางนะครับเฟซอนุทินแฮชแท็กนะครับทองแท้ย่อมเป็นทองแท้นั้นนะครับ โดยในวันนี้ 26 เมษายนนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าหลังจากโรงพยาบาลลำปางนะครับเผยแพร่ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับปรากฏว่าทัวร์ลง <laughs> นั่นไงนะครับโซเชียลเข้ามากระหน่ำเขียน แสดงความคิดเห็นโพสต์อย่างกว้างขวางนะครับทำนองไม่สมควรที่จะเขียนเชียร์ลักษณะนี้นะครับควรไปให้กำลังใจแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริงๆอย่างเหน็ดเหนื่อยมากกว่านะครับหลังจากเผยแพร่โพสต์นานกว่า 9 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็มีโซเชียล เข้ามาแสดงความคิดเห็นตลอดเวลานะครับล่าสุดเช้าวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันทำงานแอดมินเพจโรงพยาบาลลำปางนะครับก็ได้ปิดช่องคอมเมนต์แล้วนะครับพร้อมทั้งไล่ลบคอมเมนต์ด่าทอหรือว่าตำหนิแบบรุนแรงออกไปนะครับแต่โซเชียลนะครับก็ยังเข้าไปกดแสดงความรู้สึกผ่านอีโมกว่า 20,000 คนนะครับโดยเฉพาะกดอีโมโกรธนะครับก็คือการ์ตูนโกรธนั่นแหละนะครับ และมีการแชร์โพสต์นะครับเพื่อเขียนแคปชั่นตำหนิแทนกว่า 5,000 แชร์นะครับในขณะที่คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้กว่า 10,000 ความคิดเห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ศึกนะครับศึกทั้งสองฝ่ายในโลกโซเชียลทุกวันนี้นะครับทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่อ่านข่าวนี่ถ้าเผื่อท่านเริ่มต้นจากว่าเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับท่านจะเป็นทุกข์มากทีเดียวครับ
ครับ
เนื่องจากว่าถ้าเผื่อข่าวนั้นถูกใจเราเราก็เป็นสุขแต่ถ้าเผื่อขัดใจเราเราก็จะเป็นทุกข์นะครับ
หุนหวยแล้ว
เพราะว่าเราไปเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นไปได้คือ1เลือกทั้งสองข้างครับ2คือไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งครับไปนอนนาครับผม <laughs> นะครับท่านก็จะสบายใจ
คือเปิดใจกว้างๆนะครับก็รับเอา
หรือว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลีกเลี่ยงการดูข่าวการเมืองครับและท่านก็จะมีความสุขหรือว่าเลิกเสพ
ใช่ครับ
Facebook เลิกดูไลน์แบบนี้ครับผม ไปฟังรายการอื่นดูรายการอื่นที่มันสบายใจแบบนี้ครับปัญหาก็จะลดน้อยลงแต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีวุฒิภาวะสามารถแยกเรื่องการเมืองกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้นะครับถ้าเผื่อเพื่อนเห็นต่างก็คงยังหัวเราะคิกคักคิกหยอกล้อกันได้แบบนี้แสดงว่าท่านมีวุฒิภาวะนะครับแต่เมื่อไรที่เพื่อนเกิดให้ความเห็นที่ต่างแล้วก็ขีน
ครับ ใช่ครับ ใช่ ต้องมีนะครับจำเป็นนะต้องมีเรื่องนี้ โอ้
dislike และก็ขณะในการบล็อกเพื่อนแบบนี้แสดงว่าท่านยังไม่พร้อม
อืม อืม ครับ
นะฮะยังไม่พร้อมที่จะมาทำงานทางด้านการเมืองหรือว่ามารับรู้เรื่องการเมืองก็ควรที่จะนะครับ <laughs> ออกจากการเมืองไปนะครับเพราะว่า <laughs> แสดงว่าวุฒิภาวะ
เขาเรียก
ผู้วุฒิภาวะยังไม่พร้อมที่จะมารับรู้เรื่องการเมือง
อย่าอินมากอย่าอินมาก
อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ
อืม
เล่าให้ฟังนะครับผม แล้วก็ผมเองเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจแล้วก็ไปที่นี่ฮะศูนย์รถยนต์อุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับ แล้วก็เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% และก็รวมไปถึงเขาเองก็มีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับรวมไปถึงการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ แล้วล่าสุดนี้เสียแจ้นะฮะไพบูลย์คำศรีครับเพิ่ม ฟังก์ชันของอุบลสวิตครับเป็นตรอ.นะครับก็คือสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลสวิต1997โดยให้บริการทุกวันครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาเป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับชีวิตนี้ดีดีครับง่ายจริงๆครับรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้หลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยโทรแจ้งเอาคุณจุลทิศมารับเอกสารคืนได้แล้วทุกอย่างจบแล้วนะครับนี่เขาเรียกว่า
ครับ
one stop service อย่างแท้จริงอย่าเพิ่งเชื่อผมนะโทรสอบถามก่อน 062-201-5510 062-201-5510 อุบลสวิต1997ครับ
ครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลย 0903701013 และก็ 0817908442 ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานี
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา -19 จากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่มีญาตินะครับเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับหรือสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อจะเป็นเชื้อนะครับเพื่อขอใบรับรองนะครับไปตรวจเชื้อได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับที่นี่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย สะดวกสบายนะครับในการดูแลนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังเป็นสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับให้บริการชาวต่างชาติและชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับโทรศัพท์สอบถามไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 045280040 นะครับแล้วก็ 045280055 ครับ
ครับ